ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
เขมรแตกกระเจิงทหารและชาวบ้านหงอเจอทหารไทยควง M16 บุกเอาจริงแถมทีเด็ดนำทูตทหารลงพื้นที่ตอกหน้าผู้บัญชาการกัมพูชาจากกรณีไทยมีการเข้าปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ที่ปไตยโดยฝ่ายกัมพูชาพยายามที่จะขัดขวางแต่ก็ไม่สามารถต้านทานได้ท่ามกลางการจับตาถึงการใช้อัยการศึกขั้นเด็ดขาดซึ่งยังต้องมีการติดตามอย่างใกล้ชิดในการผลักดันผู้รุกรานออกจากแผ่นดินไทยทั้งนี้ข่าวทหารได้มีการรายงานถึงสถานการณ์บางช่วงของวันที่ 10 ตุลาคมว่าพื้นที่ที่ทหารช่างไทยมีการใช้เครื่องจักรหนักเข้าเคลียร์ทุ่นระเบิดในพื้นที่บ้านหนองยาแก้วในอธิปไตยของไทยคือบริเวณสีน้ำเงินขณะที่กองทัพภาคที่ 1 โดยศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 1 สรุปสถานการณ์ณเวลา 15 นาฬิกาในพื้นที่ชายแดนไทยและกัมพูชาจังหวัดสระแก้วในพื้นที่บ้านน้องจานฝ่ายไทยมีมวลชนกลุ่มพ่อค้าแม่ค้ารวมทั้งสื่อมวลชนประมาณ 200 คนรวมตัวแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในการปกป้องอธิปไตยของไทยในพื้นที่ฝั่งตรงข้ามฝ่ายกัมพูชามีมวลชนเข้ามาสมทบในพื้นที่การปฏิบัติการที่สำคัญหน่วยได้มีการจัดกำลังระวังป้องกันในพื้นที่ตอนใน ในพื้นที่บ้านหนองยาแก้วฝ่ายไทยมีมวลชนจำนวนหนึ่งในพื้นที่ขณะที่ฝั่งตรงข้ามฝ่ายกัมพูชาผู้ความเคลื่อนไหวประชาชนและมวลชนรวมทั้งผู้สื่อข่าวประมาณ 100 คนบริเวณรั้วลวดน้ำและกระจายรอบหมู่บ้านปรีจันทร์โดยมีทหารตำรวจและส่วนราชการคอยสนับสนุนอำนวยความสะดวกและจัดระเบียบสถานการณ์โดยทั่วไปปกติการปฏิบัติการที่สำคัญหน่วยได้มีการจัดกำลังกองร้อยควบคุมฝูงชน 1 กองร้อยเข้าควบคุมและรักษาความปลอดภัยพื้นที่และจัดชุดตรวจค้นวัตถุระเบิด 4 ชุดพร้อมอุปกรณ์ตรวจค้นและรถถากถางหุ้มเกราะ D5 ดำเนินการตรวจสอบค้นหาวัตถุระเบิดที่คาดว่าตกค้างในพื้นที่ปฏิบัติการฝ่ายไทยบริเวณบ้านหนองยาแก้วซึ่งมีพื้นที่ปลอดภัยจำนวน 38,256 ตารางเมตรนอกจากนี้คณะผู้สังเกตการ IoT ประจำประเทศไทยเดินทางมาสังเกตการความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ตามแนวชายแดนของจังหวัดสระแก้วรับทราบสถานการณ์ตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นโดยกองทัพภาคที่ 1 ได้มีการชี้แจงให้คณะ IoT รับทราบถึงขั้นตอนการดำเนินการจัดการพื้นที่ที่ชาวกัมพูชามีการลุกล้ำเข้ามาในอธิปไตยของไทยเป็นไปตามมาตรการบังคับใช้กฎหมายภายใต้กรอบกฎหมายไทยและหลักสากลต่อกรณีฝ่ายกัมพูชาโดยกองพลทหารราบที่ 51 ได้มีการแจ้งให้ฝ่ายไทยระงับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองยาแก้วอ้างละเมิดข้อตกลง GBC นั้นกองทัพภาคที่ 1 ขอยืนยันว่าฝ่ายไทยดำเนินการดังกล่าวในพื้นที่อธิปไตยของไทยไม่ใช่พื้นที่อ้างสิทธิ์กองทัพภาคที่ 1 โดยกองกำลังบุรพาหน่วยกองร้อยควบคุมฝูงชนและฝ่ายปกครองยังคงตรึงกำลังดูแลความเรียบร้อยบริเวณของทั้งสองพื้นที่ สถานการณ์ภาพรวมยังไม่มีเหตุการณ์ใช้กำลังเข้าระงับเหตุ กองทัพภาคที่ 1 ยืนยันจะดำเนินการอย่างเด็ดขาดในห้วงเวลาที่ได้เปรียบ ทั้งนี้พลโทวรยศเหลืองสุวรรณแม่ทัพภาคที่ 1 ประจำพื้นที่ชายแดนไทยและกัมพูชาจังหวัดสระแก้ว เพื่อติดตามการปฏิบัติของหน่วย และรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างใกล้ชิด
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกที่3ก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบท่านในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรง